สองคนตายายช่วยกัน ให้ป้าป้ามาช่วยแบกเพราะเราตัดกล้วยไง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เราตัดกล้วยที่เพื่อจะให้เขาเตี้ยๆน่ะ กล้วยน้ำว้านะเนี่ย ตัดไป3ต้น เนี่ย ต้นนู้นด้วย จะได้ไม่บังมะยงชิดเรา เราจะรักษามะยงชิดให้ดีสุดเท่าที่จะทำได้ ให้ป๊าป๊าเราช่วย
ต้นมะม่วงไม่ให้สูงไปชนในไฟดิ
เดี๋ยวต้องหาคนมาช่วยตัด มีป๊าป๊าช่วยแล้วสบายแล้วเราตัดให้ป๊าป๊าช่วยแบก ใช้แรงป๊าป๊า <laughs> สองตายายช่วยกัน อู้เช้าๆได้ออกกำลังกายนะดูป๊าป๊าเราดิ ได้ออกกำลังกายน่ะ โอ้บรรยากาศดีไหมเนี่ย เอาพี่ต้อยพี่ทิพย์มาช่วยหน่อยสิพี่ต้อยพี่ต้อยพี่ทิพย์โน่นพี่ใหม่โน่นพี่ใหม่พี่หมูมาช่วยหน่อยแล้ว <laughs> โอ้ยเช้าๆบรรยากาศดี เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปทำปุ๋ยหมัก เพราะต้นกล้วยเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะ เนี่ยต้นกล้วยเนี่ย ตัดซอยๆไปใส่กระถางไหนก็ได้ ถ้าเห็นต้นไม้ไหนโทรมๆโทรมๆถ้ารากยังแข็งแรงอยู่เขาจะดูด ปุ๋ยจากต้นกล้วยได้ดีมากเลยด้วย สุดยอดป่ะ พามาตัดกล้วย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ไปละ ป้าเราขยันขันแข็งร่างกายแข็งแรงอะป้าเราเนี่ย โล่งแล้ว แค่นี้นะ